ผลไม้เอ่ยผลไม้แสนอร่อย เห็นบ่อยๆ มีหลากทรงหลายสี มีทั้งทรงกลม ทรงรี ม่วงแดงเขียวเหลืองส้มก็มี เลือกกันดูสิ น่ากิน น่ากิน สวัสดีค่ะเด็กๆ ดิม老师好
苗老师好，小朋友们你们好。
ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆนั้นครูเหมียวมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ เด็กๆจ๋าคำคล้องจองที่เราท่องไปเมื่อสักครู่ เด็กๆรู้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ ผลไม้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักชนิดของผลไม้กันไปบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูเหมียวนะคะ จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย你准备好了吗？
我准备好了。
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้โห เราซื้อ อะไรเต็มโต๊ะไปหมดเลยคะเนี่ย
有很多水果，看起来很好吃。
เอ๊ะว่าแต่มีผลไม้อะไรบ้างคะเนี่ย
西瓜，西瓜。
แตงโมนั่นเอง เด็กๆจ๋า แตงโมมีลักษณะ กลม ใหญ่ ผิวเรียบ เปลือกนะคะ จะเป็นลายสีเขียวค่ะ
绿色，
สีเขียว
绿色。
สีเขียว ถ้าเราผ่าออกดูข้างใน จะเห็นเนื้อสีแดงค่ะ
红色，
สีแดง
红色。
สีแดง เดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปกันนะคะ
葡萄，葡萄。
องุ่น องุ่นนะคะจะมีลักษณะเป็นพวง ลูกเล็ก ผิวเรียบ มีหลายสีนะคะเด็กๆ อย่างเช่น สีเขียว สีแดง หรือสีม่วงค่ะ
紫色，
สีม่วง
紫色。
สีม่วง
香蕉，香蕉。
กล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยนะคะ มีลักษณะผลเรียวยาว ผิวเรียบ เมื่อดิบนะคะ เปลือกจะเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วเปลือกจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ
黄色，
สีเหลือง
黄色。
สีเหลือง
草莓，草莓。
สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ จะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ผลเล็กสีแดงค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผลไม้กันไปแล้ว ทีนี้ครูเหมียวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทดลองเล่นกันค่ะ
我们要玩什么呢？
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
怎么这么黑呢？我们在哪里呀？
คุณเหมียวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเด็กๆ ว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ทำไมมันมืดไปหมดเลยคะเนี่ย
พวกเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ บังอาจยิ่งนัก ที่เข้ามาในเขตห่วงห้ามแห่งนี้
这么害怕？
สวัสดีค่ะ คุณเหมียวกับเหล่าซือก็ไม่รู้เหมือนกัน มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอจะมีวิธีที่พาออกไปได้ไหมคะ
ที่นี่ถ้าใครได้เข้ามาแล้ว ไม่มีทางได้ออกไปง่ายๆหรอกนะ
แล้วเราต้องทำยังไงคะ บอกเราสองคนมาเถอะค่ะ อยากออกไปจะแย่แล้ว
ได้ เราจะปล่อยพวกเจ้าไปก็ได้ แต่พวกเจ้าต้องหาของบางอย่างให้กับเราก่อน พวกเจ้าด้วยนะ เด็กน้อยทั้งหลาย
หาอะไรเหรอคะ เด็กๆจ๋า งั้นเดี๋ยวเรามารวมพลังกันนะคะ
加油加油！
พวกเจ้าฟังให้ดีนะ พวกเจ้าจะต้องหาของให้ครบทั้ง3อย่าง และของที่จะหานั้นก็คือ ผลไม้ <laughs> พวกเจ้ารู้จักกันใช่ไหม
很容易，告诉我。
<laughs> แน่ใจหรือ <laughs> ถ้าอย่างนั้น ผลไม้ชนิดแรก อะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี
จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่า
ไปค่ะเราซื้อ เรารีบไปหากันดีกว่าค่ะ
苗老师，这个吧。
不是不是 คุณเหมียวคิดว่า กล้วยแน่เลยค่ะ เด็กๆล่ะคะ คิดว่ายังไง
ถูกต้อง เฮ้ย มีหน้าถูกเลย
เย้
<laughs> อย่าเพิ่งดีใจไป งั้นไปหาผลไม้ชนิดต่อไปเลยแล้วกัน อะไรเอ่ย ผิวเนียน เรียบกลม รสหวาน อมเปรี้ยว
จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่าอะเปล่าอะเปล่า
苗老师，这个我确定。
ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ ส้มผลกลมๆ รสหวานอมเปรี้ยว เด็กๆคิดว่ายังไงคะ
โอ้ย ถูกก็ถูก
เย้
เอ้ย ทำไมครูและเด็กพวกนี้เก่งอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิด เอามา ข้อสุดท้ายเลยแล้วกัน อะไรเอ่ย สีเขียวกลมใหญ่ ข้างในสีแดง
จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่า
ไปหากันค่ะเราซื้อ
จะทำได้ไหม ทำได้อะเปล่าอะเปล่าอะเปล่า
ถ้าข้อนี้พวกเจ้าตอบถูก เราจะปล่อยพวกเจ้าไปก็ได้ คิดให้ดีๆนะ
我很确定。这个吧。
คุณเหมียวว่าใช่แน่ๆเลยค่ะเด็กๆ สีเขียวกลมใหญ่ข้างในสีแดง เด็กๆล่ะคะ คิดว่าแบบไหนคะ
<laughs> ถูกต้อง ถือว่าพวกเจ้าเก่งกันมากๆเลย
เย้
เราจะปล่อยพวกเจ้ากลับไป แล้วทีหลังอย่าเข้ามาในเขตห่วงห้ามนี้อีก
ขอบคุณมากค่ะ
谢谢谢谢。
เย้ ดีใจจังเลยค่ะเราซื้อที่เราได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว
是的，我很高兴。
ต้องขอบใจเด็กๆด้วยนะคะ ที่ช่วยคุณครูหาผลไม้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้จักลักษณะและสีของผลไม้ไปแล้วครูเหมียวนะคะ ขอฝากกิจกรรมระบายสีภาพผลไม้ไว้ด้วยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งภาพผลงานมาให้ครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ
老师，等看看你们的照片。
ในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรรอเด็กๆอยู่ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
再见，再见。